อ้าวสวย อ้าวตึง นี่นี่นี่เอาเจ๊กมาทินเด้อเอ้ย โอ้โหเอาเปิด อ่ะปีเตอร์สวยมากอ่ะตึงเอ้ย นี่ อ้าวอ้าวอ้าวสวย เอา โอ้โห เจกมาทิน แรงดีมากเอ้ยเออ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  เอา เออ โอ้โห โอ้โห ฝีมือไม่ตกกันเลยเนี่ยเนี่ย อ้าวนุ่มๆ อ้าวนุ่มๆมาอ่ะ อ่ะอ่ะตึ๊ก อ้าวปีเตอร์เอาอยู่ เอ้ยโอ้โห โด่งมาเลย เออ เอามอง อ้าว เออเหอเอาเจ๊กมาดิ เอาเปิดเอาเขาเอา เอาเปิดเอาอุ้ยว้าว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  เอาโอ้โห หลายลูกเนี่ย เอาเฮียเอาเฮีย อ๋อไอ้น้องนี่ก็เตะนุ่มหวาน อ้าวตึงอันนี้นี่เอาตึงคนนี้ เอานี่ปีเตอร์บันไดพูดผิด เอาจะหยาดกันเด้อล่ะเด้อเอ้ยอ่ะเฮียเอาอยู่ เอาสวย เออ โอ้โห สวยมากอ่ะ เอานี่ เออหืออ่ะเอ้ย เอาปืนดังอยู่ โอ้โห เจกประทีนี่ ไม่เบานะเนี่ย เออ เอออ่ะเฮียเฮียศอกมาเลย เอาเอ้ยเอา ตึง อ่ะ เอา โอ้โห เออ อ้าวพี่ใหม่ยอมแล้วเหรอ
มาแล้ว
เออเออ นี่ โอ้โหเสื้อเบอร์หนึ่งนี่คือเก่งแต่ว่าฮะเอาเบอร์หนึ่งนี่เก่งจริงๆเลยล่ะอ่ะเอ้ย เบอร์หนึ่งมีแฟนหรือยังเนี่ยฮะเออหืออึ๊บ เอาอ๋อแดดเข้าตาน้องแล้วอ่ะปื๊ดปื๊ดสู้ได้ อ่ะ เถิบมาทางนี้หน่อยสิคะแดดเข้าตา โอ้โห100เลยเหรอ โอ้โห ปฏิโถคือเก่งแท้เออเพื่อนนี่เอาตึงโอ้โหสวยหวานเอาตึงเอาอยู่ว้ายเอาเฮียเอาอยู่ไหมโอ้โหนี่ เอา เอ้ยโอ้โห เถิบมาทางนี้หน่อยดิทางนู้นแดดเออ เอา โอ้โห2 นาทีเองได้เป็นร้อยแล้วเนี่ย โอ้เอายังอยู่ปึ๊บโอ้โห ท่าอะไรเนี่ย เอาเบาๆนุ่มๆมาเอานี่ โอ้โห เจกประทินนี่โอ้โหเบอร์หนึ่ง <laughs> โอ้โห โอ้โห เฮียศอกไปเลย เจกประยุทธ์เข้ามาเข้ามา นี่ ให้เจกประยุทธ์ได้เตะมั่ง เจกประทินส่งไป นุ่มแล้วโอ้โห เอายังอยู่ โอ้โห เจกประทิน โอ้ย เบย เอานุ่มแล้ว คนถ่ายก็มือเก่งไปหมดแล้วเนี่ย มือคนถ่ายก็เกร็งไปด้วยโอ้โหลูกพระรามสวยงามมากเบอร์หนึ่ง เนี่ย เจกประยุทธ์ได้เตะแล้ว เอานี่ เอาสวย เถิบมาทางนี้แดดไม่มีทางนี้ ปึ๊ด โอ้ยยังอยู่โอ้โหเอาอยู่หมด ตึงมงไปหวานหวานนี่ เจ๊กประยุทธ์โอ้โห โอ้โหเหนียวยายจะไม่เกี่ยงกันนะ